ใจอุ้ย
โอ้ยนวลจันทร์
นวลจันทร์ว่ะ
จานเดี๋ยว
โอ้ สนิง <laughs> โอ้ยเบิดมือนี่ซ้ำนี่นะ
ล้างไฟ ก็จะ เด้อ
โอ้ยมือนี่ปลาปลาบ่กินได้ในซ้ำนี่เด้อนี่
ผมเต้มันเปลี่ยนยากเก็บผักเลย
แจ๋วแจ๋ววะนี่
หาไล่
เรื่องกินเข่าวะนี่ตำบักหุ่ง
โอ้น้ำบักฮุ่งสิเหี่ย
เฮ้ย ลาตู้เย็น
เป็นอย่างข้างหลังตู้เย็น
โอ้ยเวียกบ้านเพิ่นก็หลายเนาะ
ก็กินเก็บกินใจเลย
รอจวดเด้อครับมื้อนี้ มื้อนี้บ่ละเอาตัวเดียวก็พอละ
ห้วย
ตัวจากได้ปลาก็ไปซื้อเอาตลาดมันตัวมาตกยังป่า แม่นบอก
มักตก คนมันมากเฮ็ดจังไดอ่ะ
ได้ได้ ได้แล้วครับได้แล้ว
สายนี่มันต้องเอาอย่างงี้ล่ะมา
ติดตามพันเก่าแล้วเนาะ ครับ
เออ
เดือนละ เรียกถามนี่เจ้าของช่องเขาเนี่ยครับ
สายนาดินสายนาดินน่ะ
เป็นไง โอ้บอนได้อยู่ครับ
อืม
ได้แต่เพจได้แต่เพจ
อ๋อเปลี่ยนว่า
แม่น
มาเด้อครับมาตกปลาน้ำกันมานั่งแหวน้ำกันนี่แหวแหว
บ่ได้ครับถ้ากินตำบักหุ่งตัว ตำบักหุ่งปิ้งปลา
เหี้ย
อีหลี เรียกปลาครั้งเลยนะจนได้ปิ้งเลย
ดังไฟปิ่งตัวไป ยังก่อนยังก่อน
ปิ้งมาดิ
แล้วอั่นบักฮุ่งเลาอั่นขายอั่นไอ้หน่วยละอั่นห้าบาท
ผู้ใดขายหน่วยห้าบาท
นั่นแหละ
บักหุ่งบ้านเขาปลูกเนาะว่าบักหุ่งซื้อตลาดเนี่ยนะ
เออ บักหุ่งบ้านเลานั่น
เขาปลูกเองเนี่ยหน่วย ข้าวกะทิกนี่ยี่สิบบาท กินอยู่สองอาทิตย์บ่หมด
เดี๋ยว
เออเดี๋ยวนี่แหละ ยังไม่ยังตับโอ้เอาละบ่
เอาแล้วเอาแล้ว
ตัวนี้เซฟส่งตรงมาสิบปีมาทีหนึ่ง เซฟผู้นี่หากินยากเลยนี่เด้อ สิบปียังมาทีหนึ่งเลยนี่โอ้ เนี่ยตำหุ่ง
เราจับได้บ่สองผมสองร้อยได้อ่ะ
เออ
แต่ว่าจะปีแล้ว
ปีกลัวแล้ว ปีกลัวยังมาทีหนึ่งเพราะว่าอีหยังไงค่าล่างตู้เย็นอยู่เฮือน
เราทำงานบ้าน
ใส่ได้ยังไม่กินมื้อนี่ใส่ผักยังคุยนม
ผักกระจอง
อืม
ใส่บ้านคนอื่นพักพ่ายได้นี่
เขาเรียกตาลปัตรสี
เอาอีกแล้ว
นี่แหละครับตาลปัตรสีหน่อยครับแต่ไม่มีใบนะอันนี้
โอ้ย
ยอดดอก อืม มันจะเรียกผักกระจอง
ผักกันจอก
โอ้ยแมงมันหลาย
อืม แมน แต่ที่เขาเรียกตาลปัตรสี บอกแล้วครับเรื่องทุกคนต้องค่ายเอาผักเข้าบ้าน
เออบ้านคนอื่นพักพ่ายแล้ว
ค่าย ไม่ไหนไม่หน่อยไม่ไง
เออ
จะได้ค่ายตัว ค่ายความต่างๆค่าย
ใส่ได้ไป ปลา
บ้าน
เชฟกระทะเหล็ก
แต่ละค่ายจอภาษาเออแต่ละประเด็น
เขามีเชฟกระทะเหล็กกระทะห่างอันนี้เทพกระทะยังนี่
สบายคือตลปัด ชายโยอัตรปัดชายโย เนี่ยมัน เส้นไฟบนนี้เส้นขาเลย จับจับเข้าไป บ่ที่สุโพกเนี่ย ดันหลังเนี่ยจะมันก็ดันสุโพกไปที่ รัดรถขา
อืม
โอ้ยเจ้าบ้าไปถิ่มไปลงน้ำตก
เอาทำไม
โอ้เจ้าอีหยังวะมือหลุด ข่อยก็เป็นเฮีย โอ้ยบ่คือแล้วบ่คือแล้ว โอ้ย
นักโลด
หกสิบแล้ว
ไปเจ็ดสิบ
เนี่ยเรียกว่าสิบโลนึงอ่ะ
เอาตัวนี้ว่าใส่เกาะ
เห็นตัวข่อยเนาะข่อยตันนี่เนี่ยข่อยบ่ได้รวมเนี่ย จาก โล
พอเบ็ดว่า
หกเก้าจุดสองข่อย
กล้วยว่าเขามีกล้วยขายบ่
เขามาใส่หยัง
เดี๋ยวมันตกเบ็ดนี่แหละ
โอ้สิมา ถามพ่อใหญ่ขายกับข้าวหั่นตั่วมีกล้วยบ่ ว่าสิเอากล้วยตกว่าซั่นซะ ข้อยคิดอยู่เลยแต่ข้อยบ่ได้เอามานำ
คั้นใส่น้ำ
อันนี้อันนี้ก็ถิ่มได้มั้เนี่ยเอาไว้นี่บ่
ถิ่มเลยถิ่มเลยตัวนั้นเรา
เอามาตั่ว
ถิ่มใส่รถคอยไว้จากรถเนาะ
บ่แม่นของมาแต่เรือนเดะน่ะ
นี่นมีรถ
คนละอันนะอยู่กับเจ้าก็ต่างหาก
มีรถอันหนึ่งอยู่
เออ
แต่ว่าไม่จอดออกมา แม่นบ่
ขวมอยู่นี่บ่ได้กินซะ
เวลาว่างลากก็สอดเมื่อเมื่อไปป่าที่นี่คือไปนิดหน่อยเลย
ว้าย
โอ้ยนั่งปัดปัด
อู้หอมอยู่ตัวล่ะ
เนี่ยคือ นี่คือ
กินหุยๆเลยวะ
โอ้
นั่นกูวัดที่มีแท่งปลา
หอมบึบๆอยู่นี่
ตื่นไง ตื่นไม่ได้ทางซ้ายนะบอก หาของ
ชิมเบิ่งชิมเบิ่ง
อืม
แซ่บแล้วบ่
ซิมมึงเจ้าซิมดู
บ่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาเป็นปลาร้าก่อน
ค่อยไปเดี๋ยวรับเดี๋ยว ม่วงนำตกปลาไป
เอาแล้วบ่แซ่บแล้วบ่
แซ่บแล้วล่ะบัดนี้ บ่ชิมได้บัด
ได้หก
เฮ้ย
ได้สี่ด้วยข่อยก็ได้
ของแซ่บเขาบ่ต้องซิม
ก็นั่น
ขาไล่เลยเจ็บ
เอาเลย
ห่วงปึ๊บเลยเด้นี่
อีกยอดกระถินเกือบไม่ได้วะ
พู้นขวดโคกเหรอก๊อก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  เอา
ขี้ฝุ่นหยังนี่สาร
เออ
ผมใส่เบอร์เนี่ยผมเซ่เลยไหม
พอทางนี้แหมโอ้บ่เห็นหุ่งเลยว่ะเจ้า
แต่ว่า
เออโอ้ อี
ผมเซ่มาเปลี่ยนจากเก็บพักเลย
แจ๋วแจ๋วบัดนี้
ขาไล่
มาเด้อกินข้าวบัดนี้ตำบักหุ่ง
โอ้น้ำบักฮุ่งสิเหี่ย
เฮ้ย
ยอด
สันบัดนี้
ยั่วใส่ขนมเส้นที่หลังก็ได้
เอามากินข้าวบ่อู้ยกูน่ะซุ่มไข่ปลา
บ่มีจานอีกเนาะ
อ๋อคือบ่หมุมใส่จานโอนคือบ่แกะจากใบตองออก
โอ้ เอามามากินข้าว
อืมยันบ่แม่นของแท้
เดี๋ยว
เออเสียมันเป็นของแท้
ของเขเขาตรงนี้
พูด
เอา
เด้อครับกินข้าวกินข้าวพูด
ก็มา
เอา
มา
ครับตัวนี้นี่นี่นี่เอา
เออพูดอุ้ย
นั่งเอานั่งใส่นั่งนี่
จำเข้าไปพูดนะ
นั่งค่ะ
ว้า
เออ
นี
เอามาบัดนี้
่โอ้ยเปิดเปิดเปิด
พูด
โอ้
ครับ
อู้
ยอัน
นี่ครับไก่ครับไก่
ตำบักหุ่ง
อืม
อันนี้มันแข้งน้ำมันอยู่ทางเดียวเนาะ
เอาสั่งเป็นไปยัง
อืม
ของเสียบเลยเนี่ยพูดแล้วโอ้เฮียมันก็นำแล้วบัดนี้
เออ
เอามาเด้อมาเด้อบัด
นี่ข้าวปุ้นเนี่ย
โอ้คัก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 
ยั่วใส่
เอา
นี่นุ่ม
เอาบ่เน้นเอาปลาได้เอาเน้น
ถือ
เอามาพักผ่อนมาปิกนิกเนาะ
หากินอย่างเดียว
อืม
พี่ปุ๋ยลง
ใช่ไหมถ้ามาย่ำแรกนะคือมันเสาร์นี่โอ้มา
อุ้ย
อันนี้คักได้มีติ้งคักได้เลยนะ
เลย
จริง
มันบ่กินแล้วเขา
กินแล้วบ่
ฉันอิ่มแล้ว
ไฟก็มี
เดี๋ยว
นะ
ครับแมน
หลอดไฟก็มีเสียบ
เอา
กาแฟ
เรียกเขาครับมา
อืม
เบิดขึ้นสอดแจ้งแล้วทีนี้กันมามีติ้งมาแล้ว
เอาเอากันเองดอก ไม่ได้ซื้อเข้ามาดอก
ทุกอย่าง
เออกะที่นั่นแหละเฮียโอ
เลยบ่เฮียโอ้
หืม แบบเดียว
อืม
อืม
เออโอ้ยดีเจียวเนาะ
เนี่ย
เออกินน้ำดีเซลบัดนี้
อืม
<laughs> น้ำน้ำดีเซลคือน้ำกระเทียมดอง
น้ำดีเซลว่ากินข้าว
เออ
อ๋อ
แซ่บ
เออ
เรื่องของ
ได้กินข้าวค้างบ่อปลาเลยนี่พุ่นล่ะ
นี่ ข้าวแซ่บ
แล้วเขาเท่
พูด
ดูหลาย
เออ
มันจิไป
<laughs> น้ำดีเซลครับบ่เป็นหยังน้ำดีเซล
อยู่คนละบวกครับจะกินข้าวแซ่บๆตัวนี้เขาว่าโดนๆลิ้นเดี๋ยว
เออ พูดน่ะน้ำดีเซลเอ้ย
กระเทียมดอง
อืม
เออ
เจ้าอะไรเนาะ
อ๋อ
ไม่ไม่ได้กินข้าวบาดนี่โอ้พูดค้างบ่อปลาบ่ได้นี่
อืม
ยังเนี่ยมุกไข่ปลา
นกไข่ปลา
แมน
อืม
โอ้ตำบักหุ่งโอ้ปิ้ง
ตก
อืม
ไก่
อืม
โอ้ค้างบ่อปลาของแท้เลย
นกสมไข่ปลา
อืม
แล้วก็สมปลาตอน
อืม
มันนะ
เด้อคนละอย่างนี่เนี่ย
อืม
นกใส่กันซื่อๆ
ข้อยบ่จำคำใหญ่หรอกสิว่าให้ข้อยอีก
โอ้ยตาสวย
มื้อนี้เปลี่ยนเปลี่ยนเชฟ
เป็น เป็นเชฟใหม่ครับ
เทียบ
อาทิตย์ที่แล้ว
เทียบอ้วน
ผู้หนึ่งอีกผู้หนึ่งอืม
อืม
เมียบักนกเมียบักนกคือ
ว่า อันนั้นตำน้ำตกปลาน้ำ
อืม อันนี้เชฟรู้ตรง
อืม
เก็บโดยตรง
เก็บไปตรง
อืม
ตกปลาก็คือกันนี่
โอ้
อืม
เปลี่ยนแม่ครัวมากเลยเนี่ยเชฟ
มีขั้วหลายครับอีสานนักล่านี่
ไม่ค่อยหลายอืม
ทีมงานหลายคน
อืม
เหลือขอบคุณครับ
บ่ได้มาลงกันไปหรอก แต่ละหมายบางคนไปแต่ละกลุ่มไปคนละหมาย
อืม
ตอนนี้ผมไม่ค่อยมากดอก
เป็น
ลาดตู้เย็น
เป็นอย่างข้างหลังตู้เย็น
โอ้ยเวียกผ่านเพิ่นก็หลายเนาะซักเสื้อซักผ้า
เออ
อืม
อาทิตย์หนึ่งคัน บ่มีโอก็ได้หยุดแค่วันอาทิตย์เนาะ
อืม
อาทิตย์หน้านี่สองอาทิตย์บ่ได้มาดอก ตลอดเลยโอ้
ไปกินใส่เดียว นี่ สี่สิบ
อืม
กว่าครับ
อืมเฮ้ยอู้หลายใช่ป่ะ
หกโมงตลอด
ฮะ
จ้ะ
กลับมาสอง
วะติดดอก
ก็กัน สามหมื่นกว่าในเดือนนี้แม่ง
อืม
เวลางาน เครียด
โอ้ยว่าจะไปหาปลาจีนเพื่อ
เออเข้าแบบ
ก็เลยบอกกันพี่พรพี่พรโทรหาสันวันดูเราไปตกเบ็ดน้องใด
ไปเอาไง
ว่าน
เช้า เราเลยโทรหาเห็นบ่ มาลงตารางงานให้
ไปไป แป๊ด
ยอดหลุมเนาะ
แป๊ด
หัวใหญ่อย่างนี้ไปหยอดเรารู้ไหม แต่วิ่งกลับไปน้ำ โอ้ย
มือ
เออไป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 
เดี๋ยว
ไปละ
ไปเลยนะ ปลาใหญ่ไหม
มันคือบ่แหลนเบ็ด
เอ้ยปลา อันนี้มันเป็นปลานิ่นได้เนี่ย
ไปยังไปไหนท้อง
บัวปลาขอ
โอ้ย
ปลาร่วมปลาร่วม
มันบ่แลนแม่
รวมกัน รวมกัน
ปลาขอบ่เนี่ย
นะใส่ตะกัวหน่อย
ปลา ปลาปลานั่นบ่กินกันเอาแม่ปลานิ่นนี่แหละวะ
เออ
กินเงา
คือเนาะ
ชิ่งเมียดพุ่นน่ะ
โอ้ได้ยี่สุกแล้วบัดนี้ นวลจันทร์
เฮ้ยนวลจันทร์ครับหัวแหลมแหลม
เอาเอาหมดเลยเอาหมดเลย ปลาติดเบ็ดก็หาว่าเบ็ดพันกันบ่แม่น โอ้ยกินกินเงียบพูด ที่อยากกินแล้วก็นอนอมเล่นอยู่หันแหละโอ้บายใจเลยเขาอ่ะ
โอ้ยกิน
ง่าย
ถ้าไม่เก็บเบ็ดไม่รู้เลยเนี่ย
ไม่เก็บเบ็ดไม่รู้ดิกิน แล้วมันก็ไม่ลาก
ไม่ลากเลยอ่ะ
เออตามหลักไซส์นี้มันน่าจะลากแรงนะ
กำลังดื้อด้วย
เอาไม่เข้าวะสัน
เอา
กูเสียวหลุดที่หายเลย
ยังไม่ยอมเออมา โอ
เอายังดีวะ
้
อ้าวลากหัวมาหอดกลาง
เออ
คอเอาปลา
ใจใจ
โอ้ย
โอ
อุ้ย
นวลจันทร์
้ย
นวลจันทร์ว่ะ
จานเดี๋ยว
โอ้สวิงกับสวิงบักหอยตักแบบนี้
โอ้ สนิงอะ
ล้างไฟ ก็จะหาหมูมันอีกแต่เดี๋ยวว่า
สนิงบอกไว้ตักโอ้ยเบิดมือนี่ซ้ำนี่นะ
เด้อ
โอ้ยมือนี่ปลาปลาบ่กินได้ได้ซ้ำนี่ด้วยนี่
เขาเหลียวแรง
โอ้ย